มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นข่าวเศร้าของครอบครัวนางเอกดัง เบลล่า ราณี หลังสูญเสียคุณยายปิตาไก่ฝ่าย ท่ามกลางความรักของลูกหลานนะคะ โดยคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัวได้แจ้งกำหนดพิธีสวดพระอภิธรรม ผ่านทางอินสตาแกรมระบุข้อความว่า ด้วยความอาลัยยิ่งขอแจ้งให้ทราบว่าคุณยายปิตาไกฝ่าย ผู้เป็นที่รักของเบลล่าและครอบครัวได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความรักของลูกหลาน ขอเรียนแจ้งกำหนดพิธีสวดอภิธรรมณ ศาลาการประเรียนมหามงคลอุดมทรัพย์ วัดพระยาสุเรน กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมแสดงความอาลัยและส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวของเรานะคะ ด้วยความรักและอาลัย ติดต่อสอบถามคุณหง 0889235645 ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ